ช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยส่งออกข้าวดีมาตลอด เราส่งออกข้าวแต่ละเดือนแต่ละเดือนสูงขึ้นมาตลอดได้เงินเยอะขึ้นตลอดส่วนหนึ่งเพราะอินเดียเขาไม่ส่งข้าวด้วย พูดง่ายๆ เดือนเมษา ก่อนกินข้าวโชว์ เราส่งออกข้าว เก้าแสนสามหมื่นสามพัน ตันเยอะมากนะครับ เดือนพฤษภาเราคาดว่า เราน่าจะส่งออกข้าวประมาณสัก เก้าแสน ตัน พฤษภาของปีที่แล้ว เวลาเขานับเขาจะนับ เดือน ชนเดือนพฤษภาปีนี้ก็นับเปรียบเทียบกับพฤษภาปีที่แล้วมันถึงจะแฟร์เมื่อพฤษภาปีหก เราส่งออกข้าวประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ตันถือว่าเยอะนะ แปดแสนห้าหมื่น ตัน ดังนั้นพฤษภาปีหกเจ็ดเนี่ยที่ผ่านมาที่ช่วงกินข้าวโชว์ ปรากฏว่า ตัวเลขส่งออกข้าวไทยหายไป ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง เดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ด ตัวเลขส่งออกข้าวไทยเหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตัน หายไป ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณกินข้าวโชว์ครับ มันหมายถึงความเชื่อมั่นต่อข้าวไทยที่โดยปกติแล้วในช่วงสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาเขาบอกว่าตัวเลขส่งออกข้าวไทยดีมาตลอดและมาแป๊กในเดือนพฤษภาคมที่มีการกินข้าวโชว์ครับพี่น้องครับ ผมจำได้ว่าผมพูดอยู่เรื่อยว่าเฮ้ยพวกคุณทำอะไรคุณคิดให้ดีอย่าหวังผลทางการเมือง คุณคิดถึงความเชื่อมั่นของข้าวไทย ถ้าข้าวไทยมีความเชื่อมั่นน้อยส่งออกได้น้อยชาวนาก็จะลำบาก วันนี้อานิสงส์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว เดือนพฤษภาคมตัวเลขส่งออกตกมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบหนึ่งปีครับพี่น้องครับ นี่คือผลพวงของนายภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ทำอะไรไม่ดูหน้าดูหลังให้ดีขอเสียงโห่มาเลย ผมไม่แน่ใจว่าความเชื่อมั่นของข้าวไทยมันจะมีอานิสงส์ต่อเนื่องมาถึงมิถุนากรกฎาไหม เดี๋ยวผมจะติดตามตัวเลขส่งออกข้าวของเดือนมิถุนาแต่ที่แน่ๆต่างชาติเขาต่อต้านข้าวไทยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ผมย้ำนะตัวเลขคาดการณ์นะคาดการณ์ว่าอย่างน้อยๆ เก้าแสน ตันเดือนพฤษภาต้องส่งออกได้เหลือแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตันหายไปประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใครจะรับผิดชอบ พี่น้องครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเล่าพี่น้องฟัง ผมย้ำให้พี่น้องได้รับทราบ ใครทำร้ายพระแม่โพธิ์ศพ ชีวิตมันทำงานจะเจอแต่ปัญหาอุปสรรค วันนี้มันเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องการส่งออกข้าวไทยแล้ว แต่สิ่งหนึ่งพี่น้องอาจจะยังไม่ได้รับทราบ สื่อเอามาตีแผ่เรียบร้อยแล้วว่า การประมูลข้าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามันผิดคิวพี่น้อง ให้พี่น้องฟังไปเรื่อยๆแล้วพี่พี่น้องจะรับทราบ ผมก็เข้าใจผิด ผมเข้าใจว่าเอ๊ะบริษัทเนี้ยจากกำแพงเพชรมาประมูล สิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ ไอ้บริษัทที่คาดว่า จะได้ เพราะวันนั้นไปกินข้าวโชว์กับรัฐมนตรีจำได้ไหม ที่ไปบอกเองว่าจะส่งอาวัติกายบริษัทนี้พูดอยู่เรื่อยปรากฏว่า บริษัทนี้ไม่ได้ เฮ้ยผมก็แปลกใจเอ๊ะบริษัทเนี้ยที่มาจากกำแพงเพชรอ่ะ มันเล่นกลอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นนอมินีอะไรหรือเปล่า พี่น้องสังเกตไหม ด้วยหลักการของการประมูล เมื่อเปิดซองแล้วมันต้องจบ และหลังจากมีกระแสโซเชียลบอกว่าเอ๊ะบริษัทนี้ทุนจดทะเบียนสองล้าน ผมสืบทราบมาว่าแม้เขาจะทุนจดทะเบียนสองล้านแต่เงินหมุนเวียนเขาที่ใช้ในการซื้อเขามี และผมก็ทราบมาด้วยว่าบริษัทนี้ประมูลเพราะข้อมูลที่มีการเผยแพร่โดยรัฐบาล เขาจึงประมูล และมันจึงเกิดการพลิกล็อกเกิดขึ้น เพราะเขาคิดว่าไอ้บริษัทที่ไปร่วมกินข้าวน่าจะเป็นผู้ชนะ แต่ตอนนี้เป็นบริษัทจากกำแพงเพชรชนะ ตอนนี้ปัญหาคือมันตกใจ เพราะทุกอย่างไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ผมวิเคราะห์แล้วนะ ผมสงสัยแล้วนะ มีความพยายามที่จะล้มประมูล วันศุกร์ที่ผ่านมามีการประชุมคณะกรรมการเปิดซอง เพื่อจะเปิดซองให้มีการประมูลเพิ่มใหม่ โดยเอาบริษัทที่คาดว่าจะได้ให้เสนอราคาเพิ่ม ปรากฏว่าไอ้บริษัทนี้ที่ไปร่วมกินข้าวโชว์เสนอราคาเพิ่มมาเป็นยี่สิบสองบาท เพื่อชนะสิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ แต่คณะกรรมการก็มีความตรงฉิน เพราะการที่คุณเปิดซองแล้ว เขาชนะแล้ว และจะให้บริษัทนี้มาเสนอตัวเลขใหม่มันผิดพรบหัวเท่ากับคุณกำลังหัวกัน ตอนนี้คณะกรรมการเปิดซองไม่ยอม เมื่อไม่ยอมทำไงได้เขาเลื่อนไปหนึ่งอาทิตย์ในการพิจารณา จนถึงณขณะนี้การประมูลข้าวสิบปียังไม่จบครับพี่น้อง ปัญหาอยู่นี้ครับพี่น้อง ผมสันนิษฐาน ผมสงสัย ผมวิเคราะห์อาจจะถูกอาจจะผิด เนื่องจากว่าข้าวโกดังนี้ผมเคยคุยพี่น้องฟังแล้วว่ามันมีปัญหา มันเคยมีปัญหาเรื่องข้าวเจ้า จำได้ไหมพี่น้อง แล้วการตรวจสอบคุณก็ไม่ยอมให้เอาตัวอย่างข้าวออกนอกคลัง แต่บริษัทนี้เขาพาซื่อๆเขาประมูลที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสตางค์ ผู้มีอำนาจรัฐตกใจ มีความพยายามที่จะไม่ให้บริษัทที่กำแพงเพชรได้ โดยจะให้บริษัท ที่แพ้เนี่ยมาเสนอราคาเพิ่มเป็นยี่สิบสองบาท เพราะใครจะไปรู้ว่า ถ้าสมมติว่ารับข้าวไปเรื่อยๆแสนกว่ากระสอบไปเจอข้าวขาวขึ้นมาโวยวายแน่นอนถูกไหม เจอข้าวผิดมาตรฐานขึ้นมาโวยวายแน่นอนแผนนั้นมันก็จะพัง นี่คือการสงสัยที่ผมคิดวิเคราะห์ให้พี่น้องฟัง มันถึงมีความพยายาม ที่จะให้บริษัทที่อยากจะได้ได้จะได้จบจบเพราะอันนั้นมันเหมือนคุยกันรู้เรื่อง แต่พี่น้องครับ ผมถึงบอกพี่น้องแต่ต้นแล้วว่าเห็นไหม ใครทำไม่ดีกับพระแม่โพธิ์ศพมันจะทำให้เกิดมีอันเป็นไปทุกกรณี แม้แต่ประมูลข้าวสิบปีมันน่าจะจบลงด้วยดีก็ไม่จบ เกิดการพลิกล็อกผิดคิวผิดโผกันเกิดขึ้น ตอนนี้จะแก้คิวแก้โผก็แก้ไม่ได้ จะประมูลใหม่ก็ไม่ได้ พี่น้องติดตามต่อไปว่าพระแม่โพธิ์ศพจะลงโทษพวกมึงมากขนาดไหนครับ บทสรุปเกมนี้ผิดคิวผิดโผ บริษัทจากกำแพงเพชรเขาประมูลตามเงื่อนไขปกติไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่มันผิดคิวผิดโผไปเองเพราะพระแม่โพธิ์ศพลงโทษพวกมึง และเรื่องสุดท้ายที่จะมาคุยให้พี่น้องฟังในวันนี้ พี่น้องคงเห็นข่าว ที่มติคณะมนตรีออกมาจะให้มีการ ชาวต่างชาติจะถือสิทธิ์ในคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติคอนโดนี้มีร้อยห้อง โดยปกติแล้ว ขายให้คนไทยได้ห้าสิบเอ็ดห้อง ขายให้ต่างชาติได้ไม่เกินสี่สิบเก้าห้อง แต่ตอนนี้มันมองว่าเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจซบเซา ข้าวยากหมากแพง คนเล่นหุ้นเจ๊งกันหมด มูลค่าทรัพย์สินในตลาดหลักทรัพย์หายไปประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ล้านล้าน ในช่วงเศรษฐามาเป็นนายก สิบเอ็ด เดือนครับพี่น้อง คนไทยจนกันทั่วหน้าเลยตอนนี้ ที่ผมเอาประเด็นนี้มาคุยพี่น้องฟัง คณะรัฐมนตรีชุดนี้ทำอยู่สองเรื่อง คอนโดจากแต่เดิมให้ต่างชาติซื้อได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคอนโดนั้นเพิ่มให้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเช่าที่ดิน ปกติแล้วเราให้เช่าประมาณ ห้าสิบ ปี รอบนี้มันให้เช่า เก้าสิบเก้า ปี ที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดผมจำได้ตอนปี หกสี่ รัฐบาลลุงตู่เคยจะให้ต่างชาติ เข้ามาซื้อคอนโดเพิ่มขึ้นเพราะยุคนั้นเป็นช่วงโควิด จะให้ซื้อคอนโดเพิ่มจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ามันสร้างกระแสต่อต้านหาว่าขายชาติ และหาว่าสร้างคอนโดมาแล้วประชาชนคนไทยจะไม่มีโอกาสได้อยู่กลายเป็นต่างชาติมาอยู่หมดแต่วันนี้ดูมันทำมันทำสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างนี้ไม่ขายชาติเลยพี่น้องเอ๋ย แล้วกลายเป็นว่าอีกหน่อยคอนโดในกรุงเทพคอนโดในที่หรูๆกลายเป็นต่างชาติอยู่หมด คนไทยไม่ได้อยู่ คนไทยอาจจะไปอยู่สลัมเหรอพี่น้องเอ้ย หรือมันจะไล่คนไทยออกไปอยู่ต่างจังหวัด เท่ากับร้อยห้อง มีคนไทยอยู่แค่ยี่สิบห้าห้องต่างชาติเจ็ดสิบห้าห้อง อีกหน่อยพนักงานทุกอย่างกลายเป็นต่างชาติหมดแล้วคนไทยจะไม่ได้อยู่เลยเหรอ นี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นที่ตอนสมัยรัฐบาลลุงตู่ มีคนบางกลุ่มโจมตีว่าขายชาติแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วสุดท้ายแผนงานก็ต้องพับไป แต่วันนี้มันจะขยับขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เรียกว่าขายชาติจะเรียกว่าขายอะไรดีครับพี่น้องเอ๋ย หรือแม้แต่การที่จะให้ต่างชาติมาเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปีผมว่ามันเกินไป ห้าสิบ ปี ถ้าคุณให้ต่อเราไม่ว่านะ ห้าสิบ ปีแล้วคุณให้ต่ออีกห้าสิบปีหรือสี่สิบเก้าปีเป็นเก้าสิบเก้าปีอย่างน้อยเมื่อครบห้าสิบปีมันยังได้เจรจาค่าเช่าค่าต่างๆอย่างน้อยรอบหนึ่งก็เจรจาทีหนึ่งไม่ใช่ว่าจ่ายครั้งเดียวกินยาไปเก้าสิบเก้าปีอย่างเงี้ยเรียกว่าขายชาติแน่นอนครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจำได้ตอน อังกฤษจะยึดฮ่องกงของประเทศจีนเขาเอาเก้าสิบเก้าปีเท่ากับว่าอังกฤษต้องเอาสงครามมาเป็นตัวยึดเก้าสิบเก้าปี แต่วันนี้รัฐบาลชุดนี้อยู่เฉยๆจะไปประเคนให้ต่างชาติเก้าสิบเก้าปีโดยไม่มีสงครามใดๆเลยครับ ผมถึงบอกกับพี่น้องนะครับว่า วันนี้มันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกทำลายโดยรัฐบาลชุดนี้ และมีปัญหาหลายอย่างที่เป็นระเบิดเวลาจากพรรคฝ่ายค้าน พวกเราประชาชนไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ประชาชนต้องพึ่งประชาชนเท่านั้น รอวันเวลาที่เหมาะสม ที่ประชาชนจะตั้งร่วมไม้ร่วมมือกันในการต่อสู้ และการต่อสู้รอบนี้จะไม่ให้เสียเปล่าโดยแน่นอน